สวัสดีครับเพื่อนๆ เลี้ยงไม้ Channel แล้วครับเลี้ยงไม้เกษียณนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูนะครับอากาศเริ่มจะ เย็นแล้วนะครับอากาศเริ่มจะเย็นบอนสีเนี่ย ไม่ชอบอากาศแล้งนะครับ ไม่ชอบความแห้งนะครับอากาศเย็นเนี่ย มันทำให้แห้งเร็วๆครับแห้งเร็วแห้งเร็ว บอนสีไม่ชอบ อากาศแห้งๆครับ การที่เราจะมาดูแลบอนสีหน้าหนาวนะครับหน้าหนาวอากาศเย็นเนี่ย เราต้องทำวิธีการ นะครับ หล่อน้ำนะครับเราต้องหล่อน้ำไว้นะครับ ต้องหล่อน้ำให้บอนสีนะครับ ต้องหล่อน้ำให้บอนสีนะครับแบบสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีตู้อบนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีตู้อบนะครับ เราต้องหล่อน้ำไว้นะครับหล่อน้ำไว้ให้เขา มีความ ชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับไม่แห้งนะครับไม่แห้งนะครับ ต้องหล่อน้ำนะครับ ทำการหล่อน้ำหาภาชนะมาหล่อน้ำนะครับแล้วก็หมั่นทำความสะอาดน้ำในที่เราหล่อไว้ อาทิตย์ละ2 ครั้งนะครับไม่ให้เขาเป็นขี้ตะไคร่นะครับ ถ้าเขาเป็นขี้ตะไคร่ขึ้นมาก็มันก็ทำให้ มีเชื้อโรคนะครับมีเชื้อโรคทำให้เกิดพวก เชื้อราหรือว่าพวก แมลงต่างๆนะครับเชื้อราเชื้อโรคต่างๆนะครับที่จะมานะครับ ทำการหล่อน้ำไว้นะครับนะครับ หล่อน้ำไว้นะครับเราหล่อน้ำในกระถางไว้นะครับ ช่วยให้เขา ไม่ขาดความชุ่มชื้นนะครับนะครับ ครับ หล่อน้ำนะครับเนี่ยหล่อน้ำครับไม่มีอะไรก็เอามาหล่อน้ำครับเอามาหล่อน้ำหมดนะครับ ภาชนะอะไรที่สามารถขังเก็บขังน้ำได้นะครับ แล้วก็เอามาหล่อน้ำครับทำการหล่อน้ำเอากระถางวางในน้ำครับ นะครับ หล่อน้ำไว้นะครับหล่อน้ำไว้ให้เขา ดูดซับน้ำขึ้นไปนะครับเอารากดูดซับน้ำขึ้นไปเลี้ยงนะครับ ไม่งั้นหน้าหนาวเนี่ยนะครับ หน้าหนาวทำให้อากาศชื้นนะครับให้อากาศแห้งนะครับ อากาศแห้งนะครับแล้วก็ จะเกิด ความแห้งนะครับต้นไม้ก็ จะทำการทิ้งใบนะครับทิ้งใบ นะครับเนี่ยหล่อน้ำนะครับเนี่ยไม้หล่อน้ำให้หมดนะครับ เราต้องหล่อน้ำไว้นะฮะหล่อน้ำไว้ช่วงหน้าหนาวนะครับหน้าหนาวต้องหล่อน้ำครับหน้าฝนต้องไม่ให้น้ำขังนะครับ หน้าฝนต้องไม่ให้น้ำขังเดี๋ยวรากเน่านะครับเพราะว่าหน้าหนาวน่ะ แล้วก็ หล่อน้ำไว้นะครับนะหล่อน้ำไว้นะครับ เลี้ยงไม้ทำเองนะครับอันนี้สำหรับทำอ่างไว้หล่อน้ำนะครับนะครับนะครับ สำหรับเพื่อนเพื่อนที่ไม่มีตู้อบนะครับถ้ามีตู้อบก็จับใส่ตู้อบเลยนะครับ จับใส่ตู้อบนะครับแล้วหล่อแล้วก็ใส่น้ำนะครับนะครับ ครับ ครับ หล่อน้ำไว้หล่อน้ำไว้ให้เขา ชุ่มชื้นตลอดเวลานะครับ เพราะว่าอากาศ หน้าหนาวเนี่ย มันจะแล้งจะแห้งนะครับอากาศจะแห้งนะครับอากาศจะแห้ง ทำให้ต้นไม้เราต้นบอนสีนี่ไม่ชอบนะครับต้นบอนสีจะทิ้งใบนะครับทิ้งใบแล้วก็ลงหัวทิ้งใบก็ไม่สวยนะครับใบก็ไม่สวยใบก็จะหายหมดนะครับ พอทิ้งใบใบก็จะหายหมดกว่าจะหมดหน้าหนาวก็พอดีนะครับ ต้นไม้เราไม่สวยงามนะครับ หล่อน้ำนะครับหล่อน้ำให้หล่อน้ำหมดแล้วครับ เห็นไหมจะหล่อน้ำทั้งหมดแล้วครับ นะครับหล่อน้ำให้หมดนะฮะ ภาชนะอะไรก็ได้ครับมาจับใส่หล่อน้ำครับอันนี้เป็นฝากล่องโฟมนะครับ บ้านเลี้ยงไม้มีกล่องโฟมเยอะนะครับ เขาขายผัก แล้วเขาทิ้งนะครับแล้วก็เก็บมา เอาฝามานะครับฝามาทำที่หล่อน้ำสำหรับ บอนสีหน้าหนาวนะครับบอนสีหน้าหนาวนะครับ บอนสีหน้าหนาวต้องหล่อน้ำนะครับ นะครับ หล่อน้ำไว้หมดนะฮะ กระถางต้องหล่อน้ำไว้นะครับ ทุกชนิดครับจะบอนสีบ้านๆหรือว่าบอนสีที่พันธุ์เทพ ทุกต้นมีประโยชน์มีความรักเท่าเทียมกันหมดครับเราต้องจับหล่อน้ำหมดทุกต้นนะครับ ทุกกระถางนะครับ ของเลี้ยงไม้ที่อยู่นอกตู้ก็จับหล่อน้ำที่มันมีเข้าตู้ก็เอาไปเข้าตู้นะครับเอาเข้าตู้นะครับนะครับ หล่อน้ำไปนะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนก็ไม่สมควรหล่อนะครับหน้าร้อนก็ไม่น่าจะหล่อน้ำนะครับ เพราะว่าหน้าร้อนหล่อน้ำแต่น้ำโดนแดดเผา น้ำก็จะร้อนนะครับแต่หน้าหนาวนะครับหน้าหนาวนะครับ สมควรที่จะหล่อน้ำนะครับ ครับ หล่อน้ำนะครับหล่อน้ำนะครับไม่ต้องสูงมากนะครับไม่ต้องสูงมากนะครับ นะครับไม่ต้องสูงมากนะครับ นะครับไม่ต้องสูงมากนะครับ ถ้าไม่ว่าจะเป็นถาดรองน้ำหรือว่า ภาชนะที่เราซื้ออาหารมาจากร้านสะดวกซื้อนะครับ แล้วก็เก็บไว้นะเก็บไว้แล้วก็มา หล่อน้ำเขาได้ทำน้ำหล่อเก็บไว้นะครับแล้วก็มานำมาหล่อน้ำได้นะครับนะครับ นะครับ แล้วมาจะหล่อหมดครับส่วนที่อยู่ในตู้ก็ใส่ตู้ไปนะครับแต่ตู้เราก็ไม่ต้องห่วงเขานะครับ ในตู้เราก็ไม่ต้องห่วงเขาแต่ด้านนอกนะครับ ต้องหล่อน้ำแล้วก็ฝนต้องควรดูนะครับแล้วถ้าลมแรงเนี่ยก็มีปัญหาอีกครับ ลมแรงก็หน้าหนาวจะมีลมนะครับมันก็จะ ทำให้ ต้นรากเคลื่อนต้น อาจจะ สั่นคลอนนะครับสั่นคลอนได้นะครับนะครับ นะครับนั่นมันจะหล่อน้ำให้หมดนะครับนั่นไม่หล่อนะครับอันไหนที่เข้าตู้ได้ก็จะเข้านะครับนะครับ ครับ นะครับเรามา ป้องกันนะป้องกันไม่ให้ บอนสีเราทิ้งใบนะครับทิ้งใบนะครับ ก็คือมีสองอย่างนะครับ เข้าตู้อบนะครับเข้าตู้อบนะครับใครที่มีโรงเรือนก็อาจจะทำโรงเรือนแล้วก็หล่อน้ำไม่ได้นะครับเข้าตู้อบนะครับเข้าตู้อบนะครับนี่ครับอย่างเลี้ยงไม้ก็อาจจะไม่มีโรงเรือนก็คือทำอย่างนี้ครับมีสแลนคุม นะครับแล้วก็ เอาเขามาหล่อน้ำ นะครับ หล่อน้ำไว้เขาจะไม่ทิ้งใบนะครับไม่งั้นเขาจะทิ้งใบหมดนะครับทิ้งใบหมดแล้วกว่าจะถึงหน้า มาสวยทีก็หน้าร้อนจะมาสวยทีก็ กว่าใบก็จะขึ้นมาสวยขนาดนี้ก็ ใช้เวลานะครับใช้เวลาเราก็เสียดายนะครับ หน้าหนาวแล้วก็หล่อน้ำไว้นะครับ หล่อน้ำหาภาชนะมาหล่อนะครับนี่ครับไม่ว่าจะเป็นภาชนะอะไรหล่อได้หมดนะครับ ที่เขาสามารถเก็บความร้อนได้นะครับไม่ต้องสูงมากนะครับไม่ต้องสูงมากพอประมาณนะครับแต่เราก็รดน้ำทุกวันนะครับน้ำทุกวันนะครับแล้วก็มันคอยมันดูว่า ขี้ตะไคร่เขาขึ้นไหมเขาเป็นขี้ตะไคร่เป็น สกปรกไหมนะครับน้ำสกปรกไหมถ้ายังไม่สกปรกนะครับแล้วก็ แต่ส่วนอาทิตย์ละ2 คนนะครับล้างอาทิตย์ละ2 หนนะครับ ถ่ายเทน้ำออกนะครับของเนื้อไม้ก็มีที่ถ่ายเทน้ำออกเห็นไหมฮะ น้ำเนื้อไม้ทำเองนะครับอันนี้ก็เอา ดูอ่างทิ้งมานะครับแล้วก็เจาะนะครับ แล้วก็ นะฮะ ที่ถ่ายน้ำทิ้งของต้นไม้ใช่ไหมก็ถ่ายน้ำทิ้งไม่ต้องมานั่งวิทย์ออกนะครับถ่ายน้ำทิ้ง แล้วก็ ใส่น้ำใหม่เข้าไปหล่อไว้นะครับ ไม่ต้องเยอะไม่จำเป็นต้องเยอะนะครับหล่อให้มีความชื้นอย่างเดียวนะครับเขาชอบชื้นนะครับแต่เขาไม่ชอบแฉะนะครับบอนสีนะครับเขาชอบชื้นแต่เขาไม่ชอบแฉะนะครับ นะครับ อย่างไรก็เอาเก็บ เล็กๆน้อยๆที่จะไม้รู้มานะครับ ที่จะไม้รู้มาแล้วก็มาถ่ายทอดมาให้เพื่อนๆมือใหม่ๆที่มาเพิ่งจะเลี้ยงบอนสีนะครับ มาใช้กันเขาเอ้ยทำไมหน้าหนาวใบเขา หายหมดใบเขาเหี่ยวใบเขาแห้งหมดเพราะว่าอากาศเขาแรงครับอากาศเขาแห้งนะครับอากาศแห้งนะครับก็ทำให้บอนสีเนี่ยก็ทิ้งใบ นะครับทิ้งใบหน้าหนาวทิ้งใบนะครับ หน้าหนาวทิ้งใบนะครับหน้าหนาวทิ้งใบนะครับ ทิ้งใบก็ต้องใช้วิธีการหล่อน้ำไม่ก็ใส่ตู้อบนะครับใครไม่มีตู้อบก็นี่ใช้อย่างนี้นะครับหล่อน้ำเอานะครับ หาภาชนะมานะครับภาชนะที่เป็นของซื้อมาจากเซเว่นนะครับซื้อของแพ็คๆนะฮะ ก็จะมีภาชนะพวกนี้มาแล้วก็เก็บไว้นะครับ แล้วก็เอามา หล่อน้ำตอนหน้าฝนหน้าหนาวของ ฤดูนะครับมาหล่อน้ำให้บอนสีเรานะครับ บอนสีของเลี้ยงไม้หล่อน้ำทุกอันนะครับ แล้วก็มีในตู้ก็มีครับตู้อบก็มีนะครับ ในตู้อบเราไม่ต้องห่วงเขาแล้วเราก็อบแล้วก็ใส่น้ำไว้นะครับ เราก็คอยสังเกตดูว่าเขาโดนแดดไหมถ้าเขาโดนแดดคงจะแดดส่งมากๆน้ำก็อาจจะร้อนคอยสังเกตดูมันก็ในตู้อบนะครับ แต่ส่วนข้างนอกเนี่ยครับไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะน้ำเราไม่เยอะเช้าเราก็มา รดน้ำก็เหมือนเดิมรดน้ำเหมือนเดิมน้ำเก่าก็ ถูกถ่ายเทไปเรื่อยๆนะครับ มาสังเกตดูครับอย่าให้เขาเป็นขี้ตะไคร่นะครับที่ภาชนะที่เราหล่อนะครับ เป็นขี้ตะไคร่เดี๋ยวก็มีเชื้อราขึ้นมาอีกนะครับเชื้อราก็ทำให้ต้นไม้ เกิดอันตรายได้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับการดูแลบอนสีหน้าหนาวนะครับ ดูแลบอนสีหน้าหนาวก็คือใส่ตู้อบนะครับแล้วก็ทำง่ายๆอย่างเลี้ยงไม้ทำนะครับ หล่อน้ำครับหล่อน้ำไว้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับติดตามรับชม คลิปหน้าเดี๋ยวเลี้ยงไม้จะมาทำ คลิปดีๆให้เพื่อนๆได้ดูกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เลี้ยงไม้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปของเลี้ยงไม้นะครับเลี้ยงไม้ Channel นะครับจากเลี้ยงไม้บนเกษียณเปลี่ยนเป็นเลี้ยงไม้ Channel นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เลี้ยงไม้นะครับสำหรับคลิปนี้เลี้ยงไม้ลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับการติดตามชมนะครับ นี่เลี้ยงไม้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะครับ